ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะที่คุณทวีสอดส่องซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่รับปากกับพวกเราแล้วว่าวันนี้จะมาอยู่และวันนี้มีการคุยกันด้วยนะคะว่าวันนี้จะมีการพูดคุยเจรจากันในห้องประชุมหลังจากที่เรามีการยื่นหนังสือแล้วก็แม้ว่าวันนี้คุณทวีไม่มานะคะแต่วันนี้เราขอฝากนะคะหนังสือฉบับนี้ผ่านไปถึงท่านนะคะจากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็คิดว่าท่านจะนำ ในการที่จะแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดนะคะเพราะเรื่องนี้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่สังคมกำลังต้องการคำตอบแล้วก็อำนาจรัฐมนตรีนะคะมีในส่วนที่จะทำแต่ว่ารัฐมนตรียังไม่จัดการอะไรเลยนะคะและคิดว่าวันนี้จดหมายฉบับนี้ที่เราจะอ่านผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงคุณทวีสอดส่องในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพวกเราจะมาคอยติดตามและวันนี้เราบอกแล้วว่าเมื่อกี้ใบปอพูดไปแล้วว่าบุ้งจะต้องไม่เสียชีวิตฟรีแล้วก็คิดว่าการกระทำของบุ้งครั้งนี้เรียกร้องเรื่องกระบวนการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้มันมีเฉพาะให้กับคนที่มีอำนาจคนรวยแต่คนเล็กคนน้อยอย่างพวกเราที่เราเรียกร้องสิทธิที่พวกเราเป็นคนประชาชนธรรมดาเนี่ยเราไม่ได้รับสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะคะ ข้อเรียกร้องเพื่อการปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายทวีสอดส่อง เนติพรเสน่ห์สังคมบุ้ง ประกาศอดอาหารเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและจะต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองรวมอดอาหารจำนวน109วัน ทั้งนี้บุ้งถูกดำเนินคดีมาตรา112รวม2คดีไม่มีคดีใดที่ศาลมีคำตัดสินถึงที่สุด มีการให้ร้ายว่า บุ้งได้ประกันตัวแล้วไปทำผิดเงื่อนไขของศาลเอง แต่ความจริงแล้วบุ้งถูกกล่าวหาเพราะทำโพเรื่องขบวนเสด็จกับผลกระทบต่อสังคม ยังไม่มีคำพิพากษาว่าเป็นความผิด ดังนั้นจึงไม่อาจกล่าวได้ว่าเธอทำผิดซ้ำ การกระทำครั้งที่สองนั้นก็ยังไม่ได้ มีการตัดสินว่าเป็นความผิด ข้อเรียกร้องของบุ้งจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อสังคมในการปกป้องเสรีภาพและความยุติธรรม การที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นำตัวบุ้งกลับจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 ทั้งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีศักยภาพในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่อดอาหารหรือผู้ป่วยฉุกเฉิน เป็นจุดเริ่มต้นแสดงถึงเจตนาเล็งเห็นผลที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ จนกระทั่งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 บุ้งเสียชีวิต ตามที่ทนายกฤษดานุจรัตน์แถลงถึงข้อพิรุธการเสียชีวิตก็คือ 1. กรณีใส่ท่อช่วยหายใจผิดช่องและการช่วยชีวิตที่ผิดแผกไปจากแพทย์วิชาชีพเป็นเหตุให้เสียชีวิต 2. การปกปิดความตายเพราะเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ยิ่งตอกย้ำได้ว่านี่เจตนาพิเศษเล็งเห็นได้ว่าต้องการให้บุ้งไปถึงความตาย และปกปิดความจริงในกระบวนการช่วยชีวิตบุ้ง เพื่อปกป้องเสรีภาพและความยุติธรรมตามปณิธานของเนติพรเสน่ห์สังคมจึงขอเรียกร้องดังนี้ ข้อที่ 1ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดพลาดการช่วยชีวิตเนติพรที่เป็นกลางจากภาคประชาสังคมและผู้เสียหาย โดยให้สั่งพักราชการหรือย้ายออกจากกรมราชทัณฑ์ไปก่อนเพื่อไม่ให้มีการปกปิดหรือยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐานคือ นายแพทย์พงษ์พักอาริยาพินันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุและนำศพบุ้งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และนายแพทย์สมภพสังคุดแก้วหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์จากแถลงข่าววันที่ 15 พฤษภาคมที่เต็มไปด้วยข้อสงสัย ที่อาจเป็นการปิดบังความจริง ข้อที่ 2 ชะลอการดำเนินคดีการจับกุมคุมขังบุคคลคดีการเมือง และปกป้องสิทธิการประกันตัว ด้วยมาตรการต่างๆและแก้ไขปวิอาญาไม่ให้ศาลใช้ดุลพินิจไปในทางละเมิดสิทธิประกันตัวเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ข้อที่ 3 นิรโทษกรรมประชาชนทุกคดีโดยรวมมาตรา 112 เนื่องจากเป็นคดีที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการต่อต้านการรัฐประหารตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมา ซึ่งเป็นการปกครองโดยรัฐเผด็จการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจึงต้องนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองตามมาตรา 112 ข้อที่ 4 ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ศาลเป็นอิสระจากอำนาจนอกระบบ ประมุขศาลมาจากการเลือกตั้ง ป้องกันผู้บริหารศาลแทรกแซงการพิจารณาคดีและการใช้ระบบลูกขุนในกระบวนการพิจารณาคดี จึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการทันที คือการปล่อยนักโทษทางการเมืองไม่เพียงแต่เป็นการอำนวยความยุติธรรมและ ความขัดแย้งได้แล้วยังแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลได้ทำตามที่ได้หาเสียงไว้ในการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยนี่คือข้อเรียกร้องของพวกเราที่จะผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหลังจากนี้เราจะมีการยื่นหนังสือนะคะกับผู้แทนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางคุณสมยศนะคะเชิญเลยค่ะ